สวัสดีครับนักเรียน พบกับกิจกรรมดีๆนะครับ ติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จ จากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พวนะครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับผม เรียนกับครูครูพฤษนะครับ อาจารย์พฤทธิพงศ์โลสวรรณนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับผมเป็นโจทย์ง่ายๆฮะเขาพูดถึงจำนวนจำนวนหนึ่งอยู่ในรูปของ หกสิบสี่ ยกกำลัง ห้าส่วนเก้า นะครับ ถามว่าจำนวนนี้นะครับจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าจำนวนนี้นะครับ คือข้อใดนะครับผม เอาละเราคงจะไม่นะครับไปคำนวณในตรงนี้ออกมาเนาะ เพราะว่ามันคงใช้ความรู้มหาศาลแน่นอนนะครับ แต่เราลองจัดรูปให้มันพอจะเป็นจำนวนที่เรารู้จักได้ไหมครับ ได้อยู่เนาะ เพราะว่า หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ มันพอที่จะจัดเป็นเลขยกกำลังนะครับในรูปของฐาน ฐานสองก็ได้ ฐานสี่ก็ได้เนาะ เราลองมาดูนะว่ามันจัดได้อย่างไรนะครับ ถ้าครูมอง หกสิบสี่เนี่ยก็แปด แปด หกสิบสี่ ถูกไหม เออแปดเนี่ยก็คือสองยกกำลังอะไร เราพอรู้จักอ่าสองยกกำลังสามถูกไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้น หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็คือมีสองคูณกันอยู่หกตัว หกสิบสี่ ก็คือสองยกกำลังหกนั่นเองนะครับ ลองมาจัดรูป หกสิบสี่ กันนิดนึงนะครับผมอ่าหกสิบสี่ คือสองยกกำลังหก ดังนั้น หกสิบสี่ ทั้งหมดยกกำลังเศษห้าส่วนเก้า นะครับ ครูก็จะเขียนได้เป็นสองยกกำลังหก ทั้งหมดยกกำลังห้าส่วนเก้าถูกไหมครับ เอาละตรงนี้นะครับเป็นเลขยกกำลังที่มีการยกกำลังซ้อนกันครับ เด็กๆจำคุณสมบัติได้ไหมครับอ่ะถ้าเรามีนะครับ a ยกกำลัง m นะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n ยกกำลังซ้อนกันแบบนี้นะครับ เราจะนำเลขชี้กำลังมาคูณกันถูกไหมครับ อ่ะก็เป็น a ยกกำลัง m คูณ n นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ยกกำลังหกมันซ้อนกับยกกำลังห้าส่วนเก้านะครับ ครูก็นำห้าส่วนเก้ากระจายเข้ามาคูณนะครับ ก็จะกลายเป็นสองอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างบนก็จะเป็นหกคูณกับห้าส่วนเก้าเนาะ พอตัดกันได้นะครับ อ่ะก็จะกลายเป็นอะไรฮะ อ่ะตรงนี้ก็นะครับใช้แม่สามเนาะสาม สอง หกนะครับสาม สาม เก้านะครับผม โอเคนะครับ ก็ได้เป็นสองยกกำลังห้า สอง สิบก็สิบส่วนด้วยสามนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูกันนะ ถ้าเกิดว่านะครับเด็กๆจะทำต่อให้หาค่าตรงเนี้ยครูก็จะไม่ไปหาหรอกนะครับ แต่นะครับเราลองสโคปดูดีไหมสิบส่วนด้วยสามมันประมาณเท่าไหร่ครับ สามอ่ะเอาเอาสามไปหารสิบมันจะได้ประมาณ สามจุดสามสาม กว่ากว่าใช่ไหมอ่า สามจุดสามสาม กว่ากว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสองยกกำลังสามอ่ะสองยกกำลังสามมาเท่าไหร่ลูก เราเพิ่งพูดมาเนาะสองยกกำลังสามมันก็คืออะไร แปดถูกไหมครับ อ่าสองยกกำลังสามมันได้แปดนะครับแสดงว่าไอ้จำนวนเนี้ย นะครับครูก็ตีความได้ว่ามันคือจำนวนที่เกินแปด มา เล็กน้อยหรือมานิดนึงก็ได้ โอเคไหมอ่าเกินแปดมาเล็กน้อยเพราะว่าสองกำลังสามมันแปดไงแต่อันนี้มันสองยกกำลังสามกว่ากว่าถูกไหมครับ แต่เขาถามหาอะไรเขาถามหาจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่ยังคงน้อยกว่าถูกไหม นะครับ แน่นอนมันคงจะไม่เก้าถูกไหมครับอ่าเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเก้าเนี่ยมันก็จะเยอะไปเนาะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นน่าจะตอบข้อไหนฮะอ่าข้อสองนั่นเองนะครับอ่าไม่ยากเนาะนะครับแค่เราเรารู้นะครับว่าไอ้จำนวนนะครับที่มันใกล้ๆเนี่ยนะครับมันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็จะสามารถหาคำตอบได้ไม่ยากนะครับ